จังหวะหัวใจนายสะอาด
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 ห้ามไม่ไหวทำไมหัวใจต้องสั่นเมื่อเจอเธอ
จังหวะหัวใจนายสะอาดเป็นซีรีส์เป็นละคร feel good romantic comedy ที่นอกจากจะแฝงความสนุกแล้วยังมีแฝงเรื่องของครอบครัว เรื่องของความรักของพี่น้องของแฟนเข้าไปด้วยครับมันมีครบทุกรสชาติเลยครับ
กองนี้ของกินดีมาก take care ดีมากแบบเอาจริงๆในใจไม่อยากให้ปิดกล้องอะรู้สึกว่ากองนี้มันสบาย <laughs> ของกินเยอะกว่าตอนอยู่บ้าน <laughs> อยากมากอง
ผมว่าฮาทุกซีนเลยนะที่แบบว่าเป็นซีนหมู่มวลอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบพี่ๆก็เป็นคนที่แบบ comedy มากๆจะเล่นมุกทั้งนอกกล้องแล้วก็ในกล้องมาครั้ง improvise อย่างเงี้ยแล้วก็แบบ อะไร อย่างเงี้ยเซอร์ไพรส์
เอาดูเสียงเลย <laughs> เรื่องนี้มีพระเอก3คนหนูคือหนึ่งในนั้นหนูคือหนึ่งในนั้น
ตัวละครในเรื่องนี้ทุกตัวสนุกมากๆเวลาถ้าผมเจอใครที่เครียดมาผมจะเล่นไม่ค่อยออกผมจะเกรงไปหมดนะฮะซึ่งกองนี้ไม่เป็นเลยซึ่งนี่แหละมันทำให้บรรยากาศกองของเรามันสนุกสนานเฮฮานี่แหละครับ
คือความสนุกและความประทับใจของการมากองนี้ก็คือการที่เราอะจะเติมอะไรก็ได้ <laughs> ถ้าผู้กำกับไม่สั่งคัดก็ไม่ใช่เราจะมาเอ้ยหยุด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 คัดตัวเองเงี้ยไม่ได้เราเป็นนักแสดงเราก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆ
ศิระเป็นคนที่รักความสะอาดมากใครที่ทำอะไรแล้วสกปรกอะไรเงี้ยครับเขาถึงขั้นไล่ออกได้แล้วก็ยังเป็นคนที่เกลียดคนที่โกหกมากไม่ชอบคนโกหกเลยแล้วก็บุคลิกส่วนตัวของศิระก็จะเป็นคนที่อยู่คนเดียวได้กินข้าวคนเดียวได้พูดคนเดียวผมว่าพูดได้เลยอะนะครับเป็นตัวละครที่มีความแบบพิลึกอยู่พอสมควรเหมือนกันครับ
ทิชชู่เปียกแอลกอฮอล์สเปรย์คือทุกอย่างแบบเดินไป 2-3 ก้าวในห้องคือก็ต้องเจอสิ่งเนี้ยแบบวางเต็มไปหมดอะไรอะเป็นแบบจะรักสะอาดอะไรขนาดนั้นนะมัน พออยู่ด้วยขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจะเห็นความน่ารักของเขาในมุมที่ คนอื่นไม่ค่อยเห็นคุณศิระดูยากดูเท่ดูนิ่งค่ะก็เลยจะแบบน่าจะตรงใจกับกังหันมากที่สุดค่ะ
ไม่ไหวทำไมหัวใจต้องสั่นเมื่อเจอเธอในความฝันกลางคืนกลางวันทำไมมันยังคิดถึงเธอหยุดไม่ไหว
เห็นเฮียแบบรักความสะอาดหน่อยอะไรเงี้ยจะแกล้งทำเป็นสกปรกใส่ด้วย character ของเฮียลมด้วยเจียมเจียมแบบเราต้องไปเปิดอกเขาให้ได้จะทำให้เขาแบบเสียคนอะไรเงี้ย
เจ้านายเหรอฮะ เจ้านายเป็นคนน่ารักนะฮะ เจ้านายก็คือคุณศิระ คือในหลาย ๆ ครั้งคุณศิระก็น่ารัก อีกหลาย ๆ มุมคุณศิระก็ต้องบอกตรง ๆ ว่าคุณศิระน่าถีบพอสมควรนะ คือจริงๆแล้วคุณศิระเป็นคนมีเหตุผลนะครับในการที่จะสั่งการอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยพอคุณศิระเริ่มเจอกับความกดดันนะฮะจากคีติกานะครับตรรกะหลาย ๆ อย่างคุณศิระเนี่ยมันจะเริ่มป่วนฮะผลกระทบมันจะมาถึงเลขาคุณศิระด้วยเพราะว่าเราเนี่ยอยู่ติดกับคุณศิระตลอดเวลาเพราะฉะนั้นนี่อะไรจะขนาดนี้เนี่ยคุณศิระนะครับแต่ว่ารวมๆแล้วคุณศิระถือว่าเป็นเจ้านายที่น่ารักมากครับ
มาหยุดคุณหยุดหยุดหยุดอะไรคุณหยุดหยุดคุณหยุดกัน โอ้โห คุณจะมาทำอะไรแบบนี้กับเจ้านายผมไม่ได้นะครับ เจ้านายผมอ่ะเป็นผู้บริหารห้าง GU Center นะครับ
คุณศิระเป็นหัวหน้าที่ เราเคารพรักนะคะแต่เราก็ต้องหันหลังกลับมาในท้ายนึงว่าเขาเป็นอะไร <laughs> เขาจะมีวิถีชีวิตแปลกๆของเขา กลัวในเรื่องที่ไม่ควรกลัวแล้วก็ไม่กลัวในเรื่องที่ควรกลัวค่ะเขาไม่ปกติเราต้องช่วยกันประคบประหงมเขา ให้เขามีความรักที่ดีให้ได้ค่ะ <laughs> ก็อยากบอกคุณศิระว่าอย่างง้องอนกันมากค่ะก็ขอให้ได้กันเร็วๆค่ะเวลามันสั้นชีวิตมันสั้นนะคะขอให้ได้กับนางเอกกับคุณกิติกาเร็วๆค่ะอย่ายื้อยุดฉุดกระชากรอเวลาเยอะเวลามันสั้นจริงชีวิตคนเรามันสั้น
จริงๆศิระเป็นปมเยอะมากค่ะโตมากับการที่มีความฝังใจกับการกินอาหารที่โดนแมงสาบแย่งเลยทำให้เป็นคนที่กลัวความสกปรกมากและที่สำคัญที่เป็นปมใหญ่ของศิระคือเขาเกลียดการโกหกมากในชีวิตเนี้ยถ้ามีคนโกหกเขาแม้แต่นิดเดียวเนี่ยเขาจะรู้และจับได้
ถ้าคุณบอกว่าคุณเพิ่งเปลี่ยนชุดในห้องเก็บสต็อกสินค้า
จริงๆศิระเนื่องจากเป็นเด็กกำพร้าค่ะจะเป็นคนที่ไม่รู้ว่าความรักจริงๆอ่ะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเขาจะเติบโตมาการที่ทำงานทำงานทำงานจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเขามาเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่ถ้าพูดจริงๆเนี่ยเป็นผู้หญิงที่คนละขั้วเขาเลยซึ่งตัวคีติกาเนี่ยมีทั้งความสกปรกแล้วก็มีทั้งการโกหกแต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาอยู่กับผู้หญิงคนนี้และเขารู้สึกมากๆคือการสบายใจ คือการได้เป็นตัวของตัวเองมันเลยทำให้เขาค่อยๆซึมเข้าไปแล้วรักผู้หญิงคนนี้โดยที่ตัวเองไม่รู้ตัว
มีโอกาสได้คุยกับนักลงทุนที่เมืองจีนนะคะ รวมถึงเอาละครมาให้เราแล้วบอกว่าอยากให้พุฒเล่นจังเลยเรื่องนี้ เพราะว่าอยากเอาไป on air ที่เมืองจีน พี่พุฒเรื่องนี้ก็เป็นอะไรที่แปลกนะ แปลกตาไปสำหรับจุ๋ยเพราะจุ๋ยใกล้ชิดกับเขา แต่เรื่องนี้เป็นอะไรที่แตกต่าง คือเขารู้สึกว่าเขาต้องรับผิดชอบมากขึ้นในฐานะที่เขาเหมือนขาข้างหนึ่งเขาเป็นผู้จัด และเขาก็เห็นว่านักแสดงทุกคนที่เราเลือกมาฝีมือในการเล่นแบบฝีมือไม่ธรรมดา ดังนั้นเขาเหมือนเขาก็ต้องพัฒนาตัวเองขึ้นมา เขาก็เลยเหมือนไปเรียน acting แบบฉากต่อฉากอะไรเงี้ยเหมือนทำให้เข้าใจตัวละครตัวนี้บทละครตัวนี้มากขึ้น และมีความละเอียดในการเล่นมากขึ้น พี่นายเขาเล่นละเอียดมากขึ้นพี่นายก็เห็นด้วย คือพี่พุฒกับเรื่องนี้เขาก็เต็มที่มากขึ้น แล้วก็ดูโตกับฐานะนักแสดงมากมากขึ้นมากๆ ก็อยากให้รอดูพี่พุฒสำหรับเรื่องนี้
คีติกาเป็นผู้หญิงที่รักในความถูกต้องภายนอกดูเข้มแข็งมากแต่ข้างในก็เป็นคนที่อ่อนไหวคนหนึ่งค่ะแล้วก็เป็นคนที่โหยหาความรัก
คีติกาในความรู้สึกแรกของศิระเลยคือจะเป็นผู้หญิงที่ซกมกเป็นผู้หญิงที่สกปรกสุดๆเป็นผู้หญิงที่ทำไมเขาถึงตัดสินใจแบบจูบผู้ชายคนหนึ่งได้ทั้งที่อุ๊ย spoil หรือเปล่า มันก็เลยทำให้แบบภาพแรกที่รู้จักคีติกาก็คือเป็นผู้หญิงที่แบบเฮ้ยเป็นคนยังไงอะแต่พอ part ที่2ที่ได้เริ่มมารู้จักตัวตนของเขาจริงๆศิระเนี่ยได้เริ่มเห็นมุมของความอ่อนแอได้เห็นมุมของความน่ารักที่เขาค่อยๆเปลี่ยนตัวเองบางอย่างเพื่อใครบางคนทำให้ศิระเริ่มแบบประทับใจแล้วก็ลบภาพที่แบบลบๆใน part แรกออกไปครับ
หัวใจต้องการเปิดประตู ให้เธอเดินเข้ามา อยากให้เธอเข้าใจ
เหมือนเป็นแบบ puppy love เล็กๆ ตอนแรกที่เจอกันที่ต่างประเทศที่เรียนด้วยกัน เหมือนเขาก็เป็นคนที่เหมือนขาดความอบอุ่นเหมือนเราอะไรเราก็เหมือนโดนคุณย่าบังคับมาเรียนที่นี่ต่างคนก็ต่างเข้าใจกันแล้วกัน ความเข้าใจมันเลยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย เอาจริงตอนแรกมันคงเป็นความรู้สึกดีก่อนแหละที่แบบเราเหมือนรู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ยรู้สึก sad ก็มีคนมาแบบคอยฮีลใจเราอยู่ คอยมีคนมาแบบอยู่ข้างๆเรา เราก็เลยรู้สึกว่าแบบคนนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
ฉลาดนะ เป็นคนเก่งแล้วผมก็รู้สึกว่าพี่เขาเนี่ยมีความแสบอยู่พอสมควร เหมือนการเจอกับพี่เขา อันนี้ด้วยตัวของหน้าน้ำคือเราอะปิ๊งเขาอยู่แล้วนะตอนแรก แต่คือพอเรารู้ว่าเขาอะไม่ได้มีแฟนนะตอนเนี้ยผมก็รู้สึกว่ามันคือโอกาสของเราที่แบบเข้าทางเราแล้วว่าเราเนี่ยสามารถที่จะจีบเขาได้นะ แล้วก็รู้สึกว่าหวั่นไหวครับ
อยากจะมีแค่เธอเท่านั้น เพียงแค่เธอเท่านั้น เสียงข้างในของฉันบอกว่ารัก
ไม่เคยชอบขี้หน้ากันเลยคีติกานะคะ ที่เป็นพี่น้องคนละแม่ที่ต้องเจอกันบ่อยมาก แต่สุดท้ายก็เข้าใจแต่ว่าระหว่างทางกว่าจะไปเข้าใจก็ค่อนข้างเสี่ยงตายมาแล้วทั้งคู่ค่ะแค่รู้สึกว่าแบบเขามาทีหลังแต่เขาได้ทุกอย่างที่มันจะต้องเป็นของเราเรารู้สึกว่า มันไม่ถูก
คีติกานะคะก็คือกังหันในเรื่องเนี่ยจริงๆเป็นตัวละครที่เหมือนจะดูแข็งนอกค่ะแต่จริงๆข้างในเนี่ยมันจะค่อนข้างอ่อนไหว ต้องการความรักต้องการความอบอุ่น ค่อนข้างจะสูงเขาไม่ได้ความรักในแบบที่เป็นของครอบครัวอะไรเงี้ยน้องก็จะใช้วิธีการไปไขว่คว้าหาจากทางอื่น เพื่อทำให้ตัวเองเหมือนจะครบแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะคือเขาพยายามจะต่อสู้พยายามจะแข็งแรงด้วยตัวเขาเองโดยที่จะไม่พึ่งแม่หาเงินเรียนเองหาเงินส่งเสียตัวเองมันเลยทำให้มีความค่อนข้างจะดูกระล่อน
เบื้องหน้าพอมีพุฒเป็นที่ตั้งเราก็มานั่งคิดโจทย์ว่านางเอกใครดีที่จะเหมาะกับ character เรื่องนี้หลายๆอย่างเลยนะมันทำให้ชื่อของน้องใหม่ดาวิกามันมาเป็นเบอร์หนึ่ง character ของน้องด้วยด้วยความตั้งใจของน้องด้วยด้วยบทด้วยซึ่งรู้สึกว่าน้องมีความเป็น romantic comedy ในตัวเยอะมากแต่พอโทรไปแล้วแบบอันดับแรกเลยนะน้องสนใจใจชื้นแล้วนะใจชื้นแล้วนะน้องให้โอกาสเราอะไรเงี้ยเพราะเรามือใหม่มากๆก็ต้องบอกว่าน้องก็คือซูเปอร์สตาร์เมืองไทยนะ
สาสะเป็นคน ขี้เล่นแป๊ดๆหน่อยเอาแต่ใจสูง ที่แบบเห็นตัวเองเป็นที่ตั้งมั่นใจในตัวเองมาก
ก็เนี่ยแค่หลังคาเนี่ยลูกขึ้นไม่ยากเดี๋ยวหนูเนี่ยหนูเอาเท้าข้างขวาเหยียบไอ้นี่ใช่ไหมลูกขึ้นซ้ายขึ้นนี่แล้วก็ไต่ขึ้นไปแล้วก็ใช้ตัวโยกขึ้นไปแล้วก็เกาะแล้วก็ดึงตัวขึ้น
ขนาดนี้เลยเหรอครับ
ชอบใครเราอยากจะคุยกับใครเงี้ยเราจะคุยตรงๆเวลาเราอยากจะเคลียร์กับใครหรือว่ามีเรื่องที่มันจะต้องแบบต้องพูดจริงๆเงี้ยเราก็จะพูดเลย เราจะไม่เก็บมันไว้ไม่ซับซ้อนเราต้องตามหาให้เขากลับมาเจอเราให้ได้
สาสะก็เขาเรียกว่าเป็นสีสันอะแล้วอยู่ข้างๆกับกังหันตลอดเวลาเลยสาสะเนี่ย จะอยู่ในเวอร์ชั่นเพื่อนที่กำลังจะข้ามเส้นนิดนึงเราก็จะมองเป็นน้องที่ดีเขาเรียกว่าอะไรอะคู่ที่แบบกัดกันตลอดในเรื่อง
สาสะเป็นผู้ชายที่เรารู้สึกว่าเรารักแล้วก็เราสองคนน่ะคู่ควรกันมากที่สุดแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ความรักมันโดนพรากไปจาก คนที่เข้ามาทำให้ปัญหาครอบครัวเราเยอะมากๆอย่างกังหันนะคะก็แต่คิดว่าน่าจะเอาชนะใจเขาได้ค่ะสาสะเป็นคนขี้อ้อนเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่ามีความสุขถึงเขาจะเอาแต่ใจแต่เขาก็ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยในหลายๆเหตุการณ์
สาสะจะเป็นเด็กที่อาจจะมีการแบบขาดความรับผิดชอบคือถ้าเขาทำอะไรอ่ะพี่ชายคนนี้ก็จะแบบโอเคจะเข้าใจถ้าทำผิดก็ด่าได้เตือนได้หรือทำยังไงก็ได้ให้น้องชายของตัวเองคนนี้เนี่ยได้ดีในวันข้างหน้ามันจะต้องแบบมีการทำให้เขาเสียใจบ้างหรือว่าใช้วิธีการประนีประนอมบ้าง
อะไรวะเนี่ยใครวะ เฮีย
ก็เจอผมแล้วเขาก็จะชอบเรียกว่าไอ้หน้าจืดนี่อีกแล้วเหรอไอ้หน้าจืดเนี่ยนะอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกตลกมากกว่าแบบเวลาที่เขาอิจฉาเราหรือว่าเขาหึงเรากับพี่กังหันแต่ว่าเหมือนเขากำลังแข่งขันกับผมอยู่แล้วผมก็รู้สึกว่าผมต้องเหนือกว่าเขาให้ได้ผมรู้สึกอย่างนี้ว่าแบบ คุณหึงใช่ไหมได้ผมก็จะทำให้คุณหึงมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
สาสะเนี่ยค่ะพูดตรงว่าเป็นเด็กไฮโซบ้านรวยนิสัยเสียต้องบอกก่อนว่าสาสะเป็นคนที่ไม่ได้ขาดความรักคือย่าให้ความรักเยอะแต่รักมากจนน้องรู้สึกว่ามันร้อนเพราะนั้นถ้าย่าบอกว่าให้ไปขวาน้องจะไปซ้ายคนเดียวที่จะบอกสาสะได้นั่นคือศิละซึ่งเป็นเหมือนพี่ชายที่เป็นพี่ชายบุญธรรมที่เลี้ยงดูแล้วก็ดูแลสาสะมาเพราะนั้นสาสะจะรักค่อนข้างจะรักศิละมาก
ผมจะทำให้ได้
เพื่อเฮียสุดที่รักของผมโอ้มีแต่เหงื่อสกปรกออกไปออกไป ไอ้ ดิน
จนกระทั่งเขามาเจอคีติกาที่เมืองนอกแล้วเขารู้สึกว่าคีติกาเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ไม่ได้หวังเงินไม่ได้หวัง ผลประโยชน์จากเขาเขาเลยรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้แหละที่จะมาดูแลเขาทำให้คีติกาเนี่ยเป็นรักแรกของสาสะและเป็นรักที่ฝังใจสาสะ
ทั้งเรื่องจุ๋ยได้นักแสดงหมดแล้วยกเว้นสาสะคนเดียววันนัดเจอตัวกันเนี่ยหนูเห็นอะไรบางอย่างในตัวน้องแววตาที่มันสู้แววตาดราม่าได้อะพี่นายก็แบบ พี่ก็เห็นแล้วก็ตัดสินใจเป็นแบบแจ็คกี้อะไรเงี้ยค่ะโอเคน้องมือใหม่มากน้องจะเกรงมากๆเลยคือเกรงพี่ใหม่ด้วยความชอบด้วยความสวยของพี่ใหม่ดังนั้นอ่ะอันเนี้ยสำหรับแจ็คกี้ก็ถือว่าเป็นงานที่ท้าทายสำหรับเขาเขาจึงมีความตั้งใจมากๆจุ๋ยชอบแจ็คกี้อย่างหนึ่งคือแจ็คกี้เป็นคนสู้ไม่ถอยและเป็นคนตั้งใจทำงานสิ่งที่แจ็คกี้เกรงหรือสิ่งที่แจ็คกี้รู้สึกอ่ะจุ๋ยเคยมาหมดแล้วตอนเด็กๆดังนั้นจุ๋ยก็เลยเข้าใจความรู้สึกแจ็คแล้วทุกคนก็เข้าใจน้องแล้วก็รู้ว่าน้องตั้งใจ และก็มีหลายๆซีนที่แจ็คทำได้จนจุ๋ยกับพี่นายรู้สึกว่าดีดีมาก
เหนื่อยครับแต่ก็ต้องสู้ครับเพราะว่า วันนี้ผู้จัดมาเยี่ยมตั้งแต่เช้ามา
เมื่อเช้าก็พูดประโยคเนี้ยบ่ายมันก็ยังพูดประโยคนี้อยู่
ถ้าให้พูดถึงชนาตรีตัวละครที่คาริสาได้รับนะคะก็จะเป็นคนค่อนข้างที่จะมั่นใจในตัวเองมากๆแต่ก็มีปมในชีวิตที่เยอะมากๆเรารู้สึกไปเองแล้วก็สร้างขึ้นด้วยตัวเองอะไรเงี้ยรู้สึกน้อยใจรู้สึกไม่เป็นที่รักไม่เป็นคนสำคัญของคนอื่นเอาแรงผลักดันพวกนี้แล้วก็ dive ในทุก activity ในชีวิตเลย
จบหน้า5 4 3 2
ชนาราตรีก็เป็นอย่างนั้นเลยค่ะก็เป็นคนที่ แปลการกระทำของเราไปในทางที่ไม่ดีตลอดอย่างเงี้ยก็คือทำดีแค่ไหน <laughs> เขาก็จะมองว่ามันไม่ดีอะไรเงี้ยไม่ได้เกลียดกันนะคะในเรื่องตัวกังหันเนี่ยกลับมองเขาว่าเป็นน้องสาวที่แบบเอาแต่ใจคนหนึ่งมากกว่าว่าแบบเรารู้ว่าเขาต้องการอะไรเราเข้าใจเขาแต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกว่า แหมมันน่าทำให้โกรธอะไรเงี้ยก็จะเป็นคู่กัดในรูปแบบหนึ่งเวอร์ชันหนึ่งค่ะ
จริงๆตัวละครชนาลีก็เป็นตัวละครที่น่ารำคาญใช้ได้เพราะว่าเป็นคนที่แบบชอบเจาะแจ๊ะจู้จี้แบบเวลาทำนู่นทำนี่ก็จะแบบอารมณ์รุนแรงอะไรเงี้ยแบบขี้โมโห นิดหน่อยแต่ว่าเวลาใส่ใจจริงๆก็แบบก็ใส่ใจ เอาจริงก็เอาชนะใจผมได้ทุกคนนะแล้วรู้สึกดีแบบเวลาที่มีคนมาคอยให้กำลังใจเราตอนเราแบบอารมณ์ไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย
ชนาตีเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างเจ้าอารมณ์แล้วก็มีพ่อคนเดียวทั้งชีวิตเพราะเนื่องจากแม่เสียตั้งแต่เขายังเด็กเพราะฉะนั้นพ่อจะเป็นไอดอลเป็นทุกอย่างของเขาแล้วพอวันหนึ่งเนี่ยพ่อไปแต่งงานกับแม่ของคีติกาเหมือนสิ่งเดียวที่เป็นไอดอลเขาสิ่งเดียวที่เป็นความรักของเขาเนี่ยมันไม่รักเขาอีกแล้วเขาเลยรู้สึกว่าพยายามทำตัวเนี้ยให้กลายเป็นเด็กมีปัญหา ด้วยความที่เอาแต่ใจด้วยเป็นเด็กที่เจ้าอารมณ์ด้วยฉันอยากพูดอะไรก็พูดฉันไม่พอใจอะไรฉันก็ทำเต็มที่ด้วยอารมณ์ของเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่จะแสดงการประท้วงพ่อได้ ตัวชนาตรีจะทำทุกอย่าง จริงๆจริงๆจริงๆต้องบอกก่อนว่าชนาตรีเป็นเด็กจิตใจดีนะคะแต่ด้วยจากการที่เขาคาดหวังค่อนข้างสูงกับพ่อแล้วพอวันหนึ่งมาถูกแย่งความรักไปมันเลยทำให้คีติกาเนี่ยเหมือนเติบโตมาด้วยกันใกล้กันเนี่ยเป็นศัตรูของเขา
พอเป็นน้องใหม่ปุ๊บจุ๋ยต้องหานักแสดงหญิงที่เข้าคู่กับน้องใหม่และเล่นเป็นพี่น้องกันแบบเหมือนพลังต้องสูสีและต้องทำให้น้องใหม่มันด้วยในการเล่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะคาริสุดท้ายจะต้องแบบมาเข้าคู่กับแจ็คกี้ใช่ไหมต้องรู้สึกโตเพื่อเข้ากับน้องใหม่แต่ต้องรู้สึกเด็กเมื่อเข้ากับแจ็คกี้ด้วยเป็นความท้าทายมากซึ่งคาริสาเหมาะที่สุดและก็ทำได้ดีทีเดียวเลยในการเล่นละครด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ
จะทำเพื่อความสุขของครอบครัวเหรอคะ แล้วก็ความสุขของกันค่ะ
ปึ้งฟึบมาเสร็จ
หน้าน้ำเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่มีเสน่ห์อ่อนโยนแล้วผมก็เชื่อว่าถ้าผมเป็นผู้หญิงเนี่ยนะผมเจอคนอย่างหน้าน้ำเนี่ยผมก็รู้สึกว่าหน้าน้ำเนี่ยเป็นคนที่ผมอยู่ด้วยแล้วก็จะเป็นคนที่เรารู้สึกอุ่นใจเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วก็จะสบายใจแล้วก็จะมีความสุขครับ
นั่นน้ำก็เป็นน้องข้างห้องที่มีแต่ความหวังดีค่ะแล้วก็เป็นเหมือนที่ปรึกษาเป็น น้องที่คอยช่วยเหลือเป็นคนที่น่ารักเป็น character ที่น่ารักมากค่ะทุกคนก็จะแบบจะต้องเอ็นดูน่านน้ำ
เจอน้องบูตอนขอให้มาแบบมา cast นิดนึงอะไรเงี้ย แล้วรู้สึกว่า จะเอาเป็นตัวอะไรดีอะไรเงี้ยแบบด้วย character ด้วย ความละมุนของน้องบูจนทำให้จุ๋ยรู้สึกว่าจุ๋ยอยากที่จะเอามาในละครเรื่องนี้จริงๆเลยอ่ะจุ๋ยก็เลยขอเปลี่ยนบทนิดนึงแล้วจุ๋ยรู้สึกว่าน้องใหม่อ่ะเวลาเข้าอะไรกับนักแสดงที่เด็กกว่าแล้วมันมีเคมีน่ารักน่ารักมีออร่าอะไรดีๆออกมาด้วยอ่ะมันก็เลยประกอบร่างมาว่าน่าจะทำได้นะ ตอนนั้นจำได้เลยไปเที่ยวอยู่ที่ลงเครื่องที่อิตาลีแล้วก็นึกเรื่องนี้ในบนเครื่อง พอลงเครื่องปุ๊บยกโทรหาคนเขียนบททันทีแบบพี่หญิงหนู อยาก ได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ มันเปลี่ยนได้ไหมคนเขียนบทก็บอกว่าทำได้พี่จัดให้พี่เห็นด้วยพี่เอาพี่ซื้อ <laughs> แล้วก็ทำมาเป็นบทนี้คือด้วยความน่ารักของบูด้วยเสน่ห์บางอย่างของบูทำให้หนูอยากที่จะ ให้บูมาเล่นละครเรื่องนี้ของหนูและบูก็เป็นนักแสดงที่น่ารักมากๆจริงๆอะไรก็ได้ดีไปหมดเลยอะคือแบบ ก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับน้องคิดว่าหวังว่าสักวันหนึ่งอยากจะร่วมงานกับน้องในฐานะที่น้องเป็นพระเอกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวละครเปรมยุดาเอาจริงๆก็เป็นคุณย่าของสาสะที่เหมือนจะดูบังคับสาสะให้ทำนู่นทำนี่แต่ความจริงเราอยากให้แบบสาสะเป็นเด็กที่มีความแบบเติบโตมาเป็นคนที่ดีอะไรเงี้ยเอาจริงๆคุณย่าก็เข้าใจเราแหละ แต่ก็เหมือนมีกรอบให้อยู่เป็นที่เป็นทางเพื่อแบบที่คุณย่าคิดว่าดีอะไรเงี้ย
คุณย่าเป็นคนผิด ที่ผมต้องเจ็บแบบนี้เป็นแบบนี้ ก็เพราะคุณย่าเป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด
เข้ากับคุณย่าคุณเปรมยุดาครับเป็นซีนที่มันมีครบทุกอย่างเลยอ่ะคือโมโหไม่เข้าใจเสียใจ อยู่ในซีนนั้นแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถเก็บได้ทุกเม็ดตามที่เราแบบทำการบ้านมาอยากย้อนเวลากลับไปได้ก็อยากจะไปแบบทำมันให้มันแบบดีกว่านี้มันดีขึ้นมาอีกมันสามารถดีได้มากกว่านี้อีกอะไรเงี้ย
สุดท้ายแล้วถ้ามันต้องเจ็บจะเก็บรักไว้ที่ฉันคนเดียวเมื่อทั้งหัวใจเธอควรอยู่กับใครที่เขานั้นดีมากมาย
คนแรกเลยที่จุ๋ยคานเข่าไปเลยนะ <laughs> คือพี่ต่ายเพ็ญพักไปคุกเข่าแล้วเล่าให้ฟังว่ามีเรื่องนี้จุ๋ยเป็นผู้จัดเรื่องแรกพี่ต่ายรับเลยคือให้เกียรติจุ๋ยมากๆเลยจุ๋ยก็ต้องขอบคุณพี่ต่ายด้วยที่มารับบทคุณย่าหรือว่าคุณเปรมยุดาในเรื่องนี้นะคะแล้วก็ทำให้มันทรงพลังอย่างที่เราอยากได้จริงๆแล้วด้วย character พี่ต่ายยอมที่จะเปลี่ยนแปลง character ตัวเองจริงๆถ้าพี่ไม่ติดเรื่องอื่นนะพี่จะตัดผมให้ด้วยเบอร์นั้นเลยนะพี่ต่ายยอมที่จะเปลี่ยนแปลง character ตัวเองปกติเราจะเห็นพี่ต่ายด้วยผมสีดำมัดผมตึงพี่ต่ายบอกพี่อยากเปลี่ยนพี่ต่ายแบบเหมือนให้ open ให้เราแบบเปลี่ยนเต็มที่พี่ต่ายบอกว่าจริงๆถ้าพี่ไม่ติดเรื่องอื่นนะพี่จะตัดผมให้ด้วยดังนั้นก็เลยได้มาเป็นลุคนี้แต่ถามว่าเป็นลุคที่สะพรึงมาก ลง IG ไปมีแบบโหกระแสแบบดีมากแบบทุกเพจอะเอาเรื่องการแต่งตัวแล้วก็การที่พี่ต่ายเปลี่ยนลุคเนี่ยเอามาลงอะค่ะตั้งแต่ละครยังไม่เปิดออกไปแค่ช่วง fitting ซึ่งถือว่า สำหรับจุ๋ยนะจุ๋ยรู้สึกดีใจมากๆ
ถ้าพูดถึงตัวมหากุลนะครับ มหากุลเนี่ยก็เป็นเลขานะครับของคุณศิราพระเอกของเรื่องนะฮะ มหากุลเนี่ยผมว่าเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานนะครับ แล้วก็เขาเป็นคนที่มอบทุกอย่างให้กับงาน มอบเวลาทั้งชีวิตให้กับคุณศิระไปหมดเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่ามหากุลเนี่ยตัวจะติดอยู่กับคุณศิระตลอดเวลา ผมอ่ะ มีข้อสงสัยเหมือนกันว่าจริงๆแล้วมหากุลเนี่ยแอบชอบคุณศิระอยู่หรือเปล่า เพราะว่ามหากุลเนี่ยเหมือนดูแลเกินเจ้านายนะฮะ ไม่งั้นเขาไม่น่าที่จะสนิทกันขนาดนี้ครับผม
แอบชอบคุณศิระอยู่หรือเปล่า
มหากุลนี่ก็คือเพื่อนร่วมงานที่เราอะจริงๆแล้วลึกๆเราแอบอิจฉาอยู่ตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่าเราทำงานตำแหน่งเดียวกันนะทำไมเขาถึงเป็นคนโปรดส่วนเราก็คือว่างจนเมาท์มอยตลอดเวลาได้พี่แจ๊บ เป็นตัวละครที่ใส่อะไรก็ได้ <laughs> อยากเติมอะไรก็เติมซึ่งแต่ละอย่างที่เติมมาก็เซอร์ไพรส์แล้วก็ไม่บอกกันล่วงหน้าอย่างฉากที่เราจะต้องกลัวเขามากๆเขาข่มขู่เราเงี้ยแจ๊บเหมือนไม่อยู่ใน character แต่เขาอยู่ใน character เขาจะมีวิธีทำให้เราเหมือนหลุดจาก character ของเราตลอดเวลา
มหากุลนะฮะมหากุลเป็นเลขาของผมอีกคนหนึ่งที่กวน ครับเป็นเลขาที่บางทีเราก็นึกว่ามันคงกลัวเราแหละแต่จริงๆแล้วบางทีมันก็ไม่กลัวเคารพเราแหละแต่เหมือนบางทีมันก็ไม่ค่อยเคารพกันครับเป็นเลขาของเราอีกคนหนึ่งที่ศิระจะ ขาดเขาไม่ค่อยได้เหมือนศิระคิดอะไรมหากุลก็จะรู้ว่าเจ้านายกำลังต้องการอะไรหรือไม่ชอบอะไรครับเหมือนเป็นร่างทรงของศิระ ในบุคลิกที่แบบร่าเริงแจ่มใสแล้วก็มีความ กวนๆด้วยครับ
จริงๆมหากุลเนี่ยค่ะรู้หมดว่าตอนนี้ สิ่งสกปรกอย่างนี้ไม่ได้ โกหกอย่างนี้ไม่ได้ต้องทำอะไรยังไงคือมหากุลจะเป็นตัวละครที่รู้ใจเจ้านายแบบสุดๆเผลอๆรู้มากกว่าเจ้านายด้วยซ้ำ
มากกว่าเจ้านายด้วยซ้ำ
รสรินเป็น เลขาของคุณศิระอีกคนหนึ่งนะคะเรียกว่าคนโปรดที่น้อยลงมากว่ามหากุลเยอะนะคะก็เลยเรียกว่ามีเวลาว่างเยอะจะหัวหมุนก็เฉพาะเวลาที่มีเรื่องด่วนกับตอนเช้าที่ต้องไปเต้นต้อนรับเจ้านายนะคะแต่นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยรสรินจะมีเวลามากมายให้ไปเมาท์มอยแล้วก็ไปยุ่งเรื่องชาวบ้าน
ถ้าจะให้พูดถึงรสรินนะฮะรสรินเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนร่วมงานที่ ผมว่าถ้าจากในเรื่องนี้คงจะร่วมงานกันมานานนะฮะคือรู้จักกันดีรู้ไส้รู้พุงเอาอย่างนี้ดีกว่าเพื่อนร่วมงานทั้งหมดน่ะรสรินจะเป็นคนที่พูดตรงกับมหากุลมากที่สุดเขาน่าจะเป็นคนเดียวนะฮะที่ชอบล้อชื่อเล่นของเราว่าชื่อแจ๊บคือถ้าไม่นับว่านอกกองแล้ว พุฒเนี่ยก็ชอบล้อผมเหมือนกันแต่ว่าถ้าเอาในเรื่องเนี่ยคุณศิระก็จะไม่ได้ล้อเรื่องนี้ก็จะมีไอ้รสรินนี่แหละที่มันกล้าล้อมหากุลมีคนเดียวเท่านั้นนะฮะ แต่โดนหนักแน่นอนรสรินผมบอกไว้เลยรอดูได้เลยฮะ
รสลินก็จะเป็นคู่หู ของมหากุลครับเป็นคนที่สามารถแบบปกป้องเจ้านายได้คือถ้าเกิดว่าใครพูดถึงเจ้านายไม่ดีอะไรเงี้ยรสลินจะเป็นคนที่แบบ พร้อมที่จะปกป้องศิระโดยไม่มีข้อแม้ครับ
รสลินเป็นตัวละครสีสันเป็นหนึ่งในอนุบาลหมีน้อยของพี่รอบรู้ทุกอย่างแต่ขี้เมาซึ่งก็จะกลายเป็นแบบตัวละครที่จะโดดไปทุกที่เลยไปหมดทุกที่ยกเว้นทำงานตัวเอง
มี2ตัวละครที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือรสรินกับมหากุลสองคนนี้เหมาะกับบทนี้มากๆเพราะว่าวันที่เราไปเวิร์กช็อปกันอะเราให้พี่โบกับน้องมิ้นลองพูดบทกันอะบ้าบอคอแตกทำไมมันสนุกขนาดนี้หัวเราะตลอดเวลากำกับหลังมอก็คือจะชอบมากแล้วก็ชอบให้สองคนนี้เล่นไปเรื่อยเปื่อยเรื่อยเปื่อยแล้ว ถ้ามีเวลานี่ก็คือไม่ยอม cut สักทีเพราะอยากรู้ว่าสองคนนี้เขาจะเล่นอะไรกันต่อนะคะ
ไปไม่ต้องใหม่ น้องใหม่มองทางนี้หน่อยรู้สึกว่า
รู้สึกว่าตัวเองหลุดง่ายที่สุดคือเล่นกับพี่โบพี่มิ้นค่ะเขาจะตลกแล้วก็ improvise เก่งมากๆแล้วเขารู้สึกว่าหนูคิดไม่ออกเลยอ่ะพอเข้าซีนแล้วถ้าไม่ใช่พี่โบกับพี่มิ้นมารับบทเนี้ยหนูคิดไม่ออกว่าจะเป็นใครแล้วจริงๆเพราะว่าเหมือนเขียนมาจากเขาเลยค่ะ
อยู่เซ็นเตอร์บริการ
คุณศิระคือจังหวะหัวใจนายสะอาดแต่ว่าจังหวะเราอ่ะเป็นคนที่ไม่ตรงกับจังหวะของคนอื่นเราจะเป็นแบบจังหวะค่อมค่อมแล้วค่อมอีกอะไรเงี้ยครับคือ skill การเต้นเราจะต่ำต้อยมากๆอะไรเงี้ยคือต้องแบบมันตื่นเต้นอ่ะเวลาแบบ คนอยู่เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราต้องเต้นอยู่ข้างหน้าคนเดียวอะ
ขอความกรุณางดสูบบุหรี่เพื่อสุขภาพที่
ถึงเวลาเราต้องร้องเพลงปลุกใจเพื่อให้รู้สึกฮึกเหิมเหมือนเป็นเพลงต้อนรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งพนักงานทุกคนต้องฝึกเต้นเพลงนี้แล้วเล่นนักแสดงสมทบพี่ทุกอย่างได้รับการฝึกมาอย่างดีมากพอถึงเวลาที่พี่เอานักแสดงหลักของพี่เข้าฉากความสามารถของนักแสดงหลักพี่คือทำให้สมทบพี่ที่เต้นมาอย่างดีอะ ล้มหมดเลย ผิดท่ากันหมดเลยพี่ต้องใช้คุณครู และหลายๆคนอะยืนล้อมนักแสดงพี่ทั้งหมดและช่วยดูการเต้นพี่ไม่คิดว่าพี่พุฒของเราอะค่ะลองชมในซีรีส์ทุกคนจะบอกเลยว่าเต้นได้น่ารักมากจริงๆ
เป็นได้น่ารักมาก
ผมว่าคนที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดเลยครับตอนนี้ทุกคนนะฮะ <laughs> แต่ผมเต้นดีมากผมไม่อยากจะคุยอะไรมากรอดูของจริงดีกว่าผมสุดๆ
ฝากด้วยนะครับสำหรับจังหวะหัวใจนายสะอาดครับก็เป็น เรื่องที่ทีมงานนักแสดงทุกคนเราก็ตั้งใจทำเพื่อที่จะให้มันเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับอยากให้ติดตามกันครับเรื่องนี้จะได้ดูกันทั้งที่ไทยที่แอปพลิเคชันWeTV ด้วยนะครับแล้วก็ที่จีนด้วยนะครับก็ฝากจังหวะหัวใจนายสะอาดนะครับของพวกเราด้วยครับผม
มีทั้งพุฒมีทั้งผู้จัดเป็นจุ๋ยเรื่องแรกนะครับมีทั้งน้องใหม่นะฮะนักแสดงมากมายเพราะฉะนั้นผมว่าตัวละครในเรื่องนี้ทุกตัวสนุกมากๆซึ่งมันมีทั้งความสัมพันธ์ต่างๆคนในเรื่องนี้นะครับซึ่งมันก็ลิงก์มาถึงชีวิตจริงของใครหลายๆคนเนี่ยผมว่าเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ก็อยากให้ทุกคนมารับสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปนะครับแล้วก็รอติดตามกันด้วยสำหรับจังหวะหัวใจนายสะอาดทุกคนจะได้มีรอยยิ้มเสียงหัวเราะและก็ความสุขไปพร้อมๆกับพวกเราแน่นอนครับ
จังหวะหัวใจนายสะอาดเป็นละครที่มาตรงกระแสมากนะคะเราจะต้องรู้จักการดูแลทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจของเรา ถ้าดูละครเรื่องนี้เนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่าจิตใจเนี่ยมันต้องได้รับการดูแลนั่นแหละค่ะละครเราสนุกมากฝากติดตามชมค่ะ
คุณจะหลงรักตัวละคร แบบ เหมือนมันซึมเข้าไปอะค่ะฝากด้วยเนาะฝากอยู่ใน อ้อมอกอ้อมใจ นิดๆนะคะลองเปิดใจแล้วดูซีรีส์เรื่องนี้ซึ่งอาจจะไม่เหมือน original แต่มันจะเป็นซีรีส์ในแบบฉบับของไทย มีความอิ่มในตัวของมันเองยังไงฝากด้วยนะคะ
แล้วก็ละครเรื่องนี้เป็นละคร romantic comedy ก็จริง แต่มันแฝงไว้ด้วยแง่คิดซีนอารมณ์ฝีมือของนักแสดงหลาย ๆ คนที่มารวมตัวกันในเรื่องนี้ค่ะจุ๋ยคิดว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะทำให้คุณผู้ชมรู้สึกอิ่มเอมไปกับละครเรื่องนี้ค่ะ ฝากดูด้วยนะคะ จังหวะหัวใจนายสะอาดค่ะ
ห้ามไม่ไหวทำไมหัวใจต้องสั่นเมื่อเจอเธอ